ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะนำพาทุกท่าน ไป เยี่ยมชมกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดพระธาตุดอยคำนะครับ วัดพระธาตุดอยคำตั้งอยู่ที่ตำบลแม่เหียะ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ เดินทางไปได้ตามเส้นทางเลียบคลองชลประทานนะครับ จะมีป้ายบอกข้ามคลองไปทางตำบลแม่เหียะ จะพบทางขึ้นไปยังพระธาตุดอยคำครับ พระธาตุดอยคำ เป็นวัดสำคัญในจังหวัดเชียงใหม่ อายุเก่าแก่กว่า หนึ่งพันสามร้อย ปี ตั้งอยู่บริเวณดอยคำ ด้านหลังอุทยานหลวงราชพฤกษ์ ห่างจากตัวเมืองประมาณ สิบ กิโลเมตรนะครับ วัดพระธาตุดอยคำมีความสูงจากระดับที่ราบเชียงใหม่ราว หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตร มีความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง สี่ร้อยหกสิบห้า เมตร ตามประวัติกล่าวไว้ว่า วัดพระธาตุดอยคำสร้างในปีพุทธศักราช หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ โดยพระเจ้ามหันตยศและ พระเจ้าอนันตยศ พระโอรสทั้งสองพระองค์ของพระนางจามเทวี ปฐมกษัตริย์แห่งอาณาจักรหริภุญชัยนะครับ เป็นผู้สร้าง ประกอบด้วยเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้านะครับ และก็ศาลาการประเรียนกุฏิสงฆ์และพระพุทธรูปปูนปั้นนะครับ เดิมชื่อวัดสุวรรณบรรพตแต่ชาวบ้านเรียกว่าดอยคำ ตามตำนานกล่าวไว้ว่าที่ดอยคำแห่งนี้เคยเป็นที่อยู่อาศัยของยักษ์สองผัวเมีย ชื่อจิคำและตาเขียวมาก่อน ต่อมาชาวบ้านได้เรียกยักษ์ทั้งสองนี้ว่าปู่แสะย่าแสะนะครับ ปู่แสะย่าแสะมีลูกหนึ่งคนชื่อว่าสุเทวฤาษี เหตุที่ชื่อว่าดอยคำเนื่องจากสุภมิตรที่ยักษ์ทั้งสองได้รับพระเกศาธาตุจากพระพุทธเจ้า เกิดฝนตกหนักหลายวัน ทำให้ฝนเซาะและพัดพาแร่ทองคำบนไหล่เขา และลำห้วยไหลลงสู่ปากถ้ำเป็นจำนวนมาก จึงเรียกภูเขาลูกนี้ว่าดอยคำ และในวัดนี้นะครับมีพระพุทธรูปที่สำคัญคือพระเจ้าทันใจ หรือที่เรียกว่าหลวงพ่อทันใจ ซึ่งมีอายุเก่าแก่มากกว่า ห้าร้อย ปีเลยทีเดียวนะครับ และมีความเชื่อว่าหากได้ขอพรกับพระเจ้าทันใจแล้ว จะสำเร็จตามต้องการทุกอย่าง ทำให้การบนบานกับพระธาตุดอยคำเป็นที่รู้จักของผู้คนอย่างกว้างขวางครับ ผู้มีจิตศรัทธาหลั่งไหลกันมาขอพรเป็นจำนวนมาก ซึ่งในการขอพรจะมีการบนว่าเมื่อสำเร็จตามต้องการแล้ว จะมาถวายดอกมะลิจำนวนพวงดอกมะลิแล้วแต่จะบน ห้าสิบ พวงขึ้นไป กระทั่งมากถึง ห้าแสน พวงตามข่าวก็มีนะครับ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า ขณะนั้นวัดดอยคำเป็นวัดร้าง ต่อมากรุแตก ชาวบ้านพบโบราณวัตถุหลายชิ้น เช่นพระรอดหลวง พระหินทรายปิดทององค์ใหญ่ พระสามหมอเนื้อดิน ซึ่งนำมาประดิษฐานไว้ ณ พระธาตุดอยคำนี้ด้วยครับ งานสำคัญของพระธาตุดอยคำ ซึ่งจัดเป็นประจำทุกปี โดยยึดถือเอาวันแรมเจ็ดค่ำ แปดค่ำ หลังวันวิสาขบูชาทุกปี เป็นวันสรงน้ำพระธาตุ ซึ่งถือว่าเป็นวันถวายพระเพลิง พระพุทธสรีระของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลังเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานได้แปดวัน ถือว่าเป็นวันสำคัญในพระพุทธศาสนาวันหนึ่งตรงกับวันแรมแปดค่ำเดือนวิสาขะ หรือเดือนหกของไทย ทางวัดพระธาตุดอยคำ จึงยึดถือเอาวันนี้จัดงานและพิธีสรงน้ำ เพื่อรำลึกนึกถึง พุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ ที่ท่านได้สร้างเผยแผ่พระพุทธศาสนาเอาไว้ครับ อีกจุดหนึ่งที่เป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวได้ให้ความนิยมคือลานชมวิวของพระธาตุดอยคำนะครับ ที่สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์รอบเมืองเชียงใหม่ได้เลยทีเดียวครับ ที่ลานชมวิวนะครับ ก็ยังมีพระพุทธรูป ที่ชื่อว่า พระพุทธเบิกฟ้าประทานพรนะครับ เป็น พระยืนองค์ใหญ่นะครับ ที่เราได้กราบไหว้บูชากันด้วย รวมถึง พระนอนนะครับ หรือว่าพระพุทธไสยญาติองค์ใหญ่นะครับ ให้เราได้กราบไหว้บูชาเป็นสิริมงคลกับชีวิต บริเวณลานชมวิวนะครับ เราก็จะมองเห็น บันไดนาคนะครับ ก็เป็นอีกเส้นทางหนึ่ง ที่สามารถเดินทางขึ้นมาบนพระธาตุดอยคำนอกเหนือจากทางรถยนต์นะครับ ก็คือการเดินขึ้นมาตามบันไดนาคนั่นเองครับ จากลานชมวิวของพระธาตุดอยคำวันนี้ก็จะเห็นว่าท้องฟ้าปลอดโปร่ง สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์นะครับของตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่ได้อย่างชัดเจน ท้องฟ้าแจ่มใสมีเมฆสวยงาม ปราศจาก ฝุ่นละอองนะครับ เหมือน ที่ผ่านมานะครับ เนื่องจากว่ามีฝนตกและก็อากาศปลอดโปร่งก็เป็น สถานที่หนึ่งนะครับที่สามารถชมวิวได้อย่าง งดงามเลยทีเดียวครับ ท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามรับชมและได้มาร่วมสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่วัดดอยคำจังหวัดเชียงใหม่ด้วยกันเป็นมงคลชีวิต และในโอกาสถัดไปก็ขอเรียนเชิญทุกท่านติดตามกันต่อนะครับ ท้ายนี้ต้องขอกล่าวคำว่าขอขอบคุณและสวัสดีครับ